สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ตอนนี้เป็นการดูดวงแบบออนไลน์นะครับ โทรมาละค่าครูอยู่ที่ 2,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับ โอนเงินมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์ 028-282-3931 และติดต่ออาจารย์ที่เบอร์โทร 0871084664 อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้า สวัสดี
ค่ะ
<laughs> อย่าลืมนะ เวลาอาบน้ำนะครับ ใช้ไดร์เป่าผม
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนแพ้ง่าย คันคันเหมือนกัน เวลาอาบน้ำปุ๊บ ใช้ไดร์เป่าผมแล้วไปที่ความร้อน เราใช้ความร้อนไล่ความคันน่ะคือเวลาอาบน้ำมาพื้นผิวคนเรามันจะชื้น เราใช้ความร้อน เกาด้วยความร้อนไดร์แล้วพอมันปุ๊บมันเหมือนกับร้อนเนี่ยอย่าร้อนแบบจ้าอะไรเลยนะ พอดีพอดี เดี๋ยวมันจะหายคัน เพราะใช้ความร้อนฆ่าเชื้อนะครับมิฉะนั้นเราจะคัน ผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้วิธีนี้ เพราะคันเนี่ยเวลาเกาอ่ะมันยิ่งสนุก <laughs> เข้าใจป่ะ
ใช่ค่ะ
มันยิ่งสนุกมันเกิดแผล เพราะฉะนั้นอย่าใช้การเกาใช้วิธีในเรื่องของไดร์ค่อยๆไล่ความร้อนเอา พอความร้อนเนี่ยมันไปโดนที่ส่วนที่คันเนี่ยมันจะแห้ง พอแห้งแล้วมันจะเหมือนกับความร้อนมันจะทำให้เราเจ็บเจ็บเจ็บนิดๆอย่าไปเจ็บมากนะมันจะหาย
ค่ะ
มันจะหายแล้วเธอจะหลับสบายไม่งั้นมันอับชื้นเราไม่เร่งความร้อนเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะระคายผิวมันแพ้ง่ายนะใช้อย่างที่อาจารย์บอกค่อยๆทีละนิดทีละนิดแล้วเดี๋ยวมันใช้ความร้อนเกาแทนมันจะไม่เป็นแผลแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นค่อยๆถึงเธออาจารย์ว่าแล้วทำไมคำทำนายของอาจารย์บอกว่าเธอวันหลังปีใหม่หรืออะไรเนี่ยเธอจะหายอ๋อเธอมาเอาสูตรตรงนี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ
ลองนำไปใช้แล้วไงก็บอกอ่ะมา
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะดูไพ่ให้ ตั้งจิตอธิษฐานนะตั้งจิตอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วบอกว่าพร้อมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยจะเลือกไพ่ให้ทันทีนะตั้งจิตอธิษฐานแล้วบอกว่าพร้อม
ค่ะ ค่ะ พร้อมค่ะอาจารย์
จ้าอาจารย์จะเป็นคำทำนายนับจากวันนี้ไป
ค่ะ
ถึงปีหน้านะครับ
ค่ะ
2567 วันนี้ที่เราดูกันเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ 31 ธันวาคม 2566 นะ อาจารย์จะขออนุญาตเป็นตัวแทนเลือกไพ่10
ค่ะ
ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และก็10ได้ไพ่มาครบ10ใบแล้วมาดูนะครับอะไรจะเกิดขึ้นไพ่ดีดีไพ่ร้ายอาจารย์จะเตือนให้ระมัดระวังยังไงก็แล้วแต่ดูนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Chariot เป็นไพ่เข้มแข็งเธอนี่แกร่งไพ่ Chariot เนี่ยมันเป็นไพ่ของการเดินทางเป็นไพ่ของความเข้มแข็งการเดินทางเนี่ยมันได้ตั้งแต่ขึ้นเหนือลงใต้หรือแม้กระทั่งไกลสุดถึงต่างประเทศได้ไพ่ใบนี้เข้มแข็งแกร่งอุตสาหะใบที่2ได้ไพ่5ไม้เท้า5ไม้เท้ามันเป็นไพ่การแข่งขันคือใบนี้ขึ้นมาเนี่ยอาชีพเราจะทำอะไรแล้วแต่การแข่งขันมันจะสูงการแข่งขันมันจะสูงอยู่ดีนะครับเราก็จะมาดูว่าเราสู้เขาได้ไหมจริงๆใบแรกมันก็ถือว่าเป็นไพ่เจ๋งแล้วไพ่เข้มแข็งไพ่แกร่งนะครับใบที่3ได้ไพ่1ดาบ1ดาบก็คือความเด็ดเดี่ยวความเด็ดเดี่ยวความนักสู้การคิดการมองการไกลความแข็งแกร่งเนี่ยมันได้ถึงการมองไปวันข้างหน้าคนเราที่มีความแข็งแกร่งมันก็เริ่มจากสมองความคิดคำพูดเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกำลังนะครับกำลังที่ดีใบที่4ได้ไพ่2ถ้วย2ถ้วยก็เป็นไพ่คู่รักความรักก็คือพูดง่ายว่าเรากับคนรักเรากับหุ้นส่วนเรากับใครบุคคลคือมากกว่า1คนพวก2ถ้วยเนี่ยมันคือไพ่หุ้นส่วนได้นะครับใบที่5ได้ไพ่8ถ้วย8ถ้วยมันก็เป็นประเภทนอนดึกตื่นเช้ามืดหรือการใช้อะไรในช่วงของกลางคืนพระจันทร์8ถ้วยเป็นเวลากลางคืนการทบทวนเรื่องราวการเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนใบที่6ได้ไพ่1ไม้เท้า1ไม้เท้าก็เรียกว่าไพ่เก่งไพ่ขยันไพ่1ไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันแปลความหมายว่าเราเป็นคนไม่อยู่เฉยเราเป็นคนคิดที่จะเกี่ยวข้องกับอาชีพทำสิ่งต่างๆแล้วเราพยายามจะทำให้ดีที่สุดหนึ่งไม้เท้าก็เรียกไพ่เก่งไพ่ฉลาดไพ่ไหวพริบแต่ตอนเนี้ยเราอยากได้ไพ่เหรียญบ้างนะคือเราได้ไพ่เก่งไพ่ความสามารถไพ่ทรหดอดทนไพ่นักสู้แต่เราต้องได้ไพ่เหรียญนะยังไม่ขึ้นไพ่เหรียญแต่ขึ้นไพ่ความสามารถมัน ก็ใช้ได้แหละนะครับใบที่7ได้ไพ่โอเคมาละ7เหรียญ7เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้แล้วไพ่7เหรียญเขาเรียกว่าคุณจะทำการค้าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือจะทำห้างร้านบริษัทถ้ามีถึง7เหรียญเขาเรียกว่ามีกำไรนะครับมีกำไรแต่ไพ่7เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าคนละเอียดรอบคอบจะมองการไกล7เหรียญเป็นรูปของการผลิตเหรียญแล้วก็ดูผลผลิตที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ยงอกเงยมันก็คือการคำนวณทำบัญชีทุกวันมีการมองการไกลตรวจสอบสิ่งต่างมองผลผลิตมองการงานมองการลงทุนมองการทำอะไรแบบรอบคอบใบที่8ได้ไพ่โอ้โห9เหรียญ9เหรียญเป็นไพ่เงินใหญ่ เพราะฉะนั้นมันไม่ธรรมดา 7 เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่ามีกำไรละ 9 เหรียญเนี่ยคือแปลความหมายว่ามีกำไรขึ้นไปอีกนะครับมีกำไรขึ้นไปอีกคนได้เหรียญใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีความละเอียดความรอบคอบ 9 เหรียญเนี่ยมันอ่านเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้บ้านทรัพย์สินที่ดินคอนโดหรือสิ่งของที่เรามีหรือเราอยากมองในอนาคตว่าเราจะมีเพราะฉะนั้น 9 เหรียญในปี 2567 ดีนะครับใบที่ 9 6 ถ้วย 6 ถ้วยแปลความหมายถึงการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเดิมๆบุคลากรเดิมๆลูกค้าคนเดิมๆ6ถ้วยเนี่ยมันจะดีอย่างตรงที่ว่าเธอจะมีลูกค้าแบบปากต่อปากหรือการทำแล้วแล้วแต่เธอจะ take care ลูกค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆกลับมาได้อยู่เสมอและเธอเนี่ยก็มักจะเดินทางไปสถานที่เดิมๆที่เธอชอบเธอรักกินอาหารเดิมๆเที่ยวที่เดิมๆฟังเพลงเดิมๆนี่คือ6ถ้วยนะครับใบสุดท้ายใบที่10ได้ไพ่ The Fool โอเค The Fool เป็นไพ่ตลกเป็นไพ่บันเทิงเป็นไพ่ความสุขเป็นไพ่ของคนที่ไม่ซีเรียสมันจะมีความบ้าบิ่นอยู่ในตัว The Fool มันเป็นรูปของพระอาทิตย์พระอาทิตย์จึงเป็นตัวแทนของชื่อเสียงเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจอะไรเธอสามารถสร้างชื่อเสียงเป็นสไตล์ของตัวเองพวก The Fool มันจะสนุกตลก entertain ยิ่งบวกกับไพ่6ถ้วยมันจะดีเรียกว่าคนที่เรารักเขารักเราเขาจะมาอุดหนุนเราอยู่เสมอเพราะฉะนั้นดวงเธอเนี่ยในปี 2567 เอาตัวรอดได้แต่เพียงแต่อาชีพมันก็ต้องแข่งขันซึ่งอาชีพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรในปัจจุบันมันแข่งขันทั้งสิ้นแต่สำคัญคือแข่งขันแล้วสู้เขาได้ไหมของเธอเนี่ยสู้เขาได้เธอมีสไตล์เธอมีความเป็นบุคลิกและก็มีความเป็นนัก entertain ของตัวเธอแต่บางครั้งด้วยตัวเธอเป็นคนแข็งคนแข็งเนี่ยมันจะวังวนกับความคิดตัวเองจึงมีการต้องดูดวงเพราะบางทีมันความคิดของตัวเองมันก็เก่งแต่มันก็กลัวไงมันก็กังวลเพราะฉะนั้นการดูดวงเนี่ยมันจะช่วยทำให้เธอผ่อนคลายเพราะคนแก่งขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่มีการพูดคุยหรือการดูดวงเนี่ยความคิดของตัวเองมันจะวนวนไปวนมาวนไปวนมามันจะอึดอัดด้วยความคิดของตัวเองเวลามันคิดบวกอ่ะมันก็สร้างสรรค์แต่เวลามันคิดกังวลเนี่ยมันก็จะเกิดความกลัวหรือว่าเขาเรียกอึดอัดเพราะฉะนั้นคนแข็งคนเก่งคนมีความสามารถเนี่ยจะมีจุดบอดก็คือเวลาตัวเองกังวลเนี่ยมันจะกังวลมากแต่ของเธอดีเลือกมาดูหมอหรือเธอเนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทางก็ช่วยได้เพราะ The Fool เนี่ยมันเป็นไพ่บันเทิงสนุกสนานเฮฮาเพราะฉะนั้นดวงเธอเนี่ยมันจะมีการเดินทางแบบกระทันหันทำไมถึงต้องกระทันหันคือดวงบางทีมันไม่ plan เอาไว้เพราะว่าพวกนี้มันอยากไปมันเดินทางทันทีเลยเพราะ The Fool มันจะเป็นเงี้ยมันมีความสุขเพราะดวงขยันดวงทำงานจะห่วงงานแต่เวลาเครียดปุ๊บมันจะดีดตัวเองเลยดีดตัวเองไปเที่ยวไป relax ไปอาหารของกินและไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนถึงต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งคือการใช้เงินซื้อความสุขให้กับตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีแหละนะครับเพราะฉะนั้นดวงในปี 2567 ของเธออาจารย์ทายว่าเอาตัวรอดได้มีความคิดมีความมุ่งมั่นมีความเป็นตัวของตัวเองการเงินจะดีมากโดยเฉพาะในช่วงของเดือนมีนาคมขึ้นไปเพราะ7เหรียญเนี่ยมันสตาร์ทที่เดือนมีนาส่วนปัจจุบันเนี่ยธันวาคมเนี่ยเธอยังอยู่ในไพ่อิทธิพลของ The Fool เพราะฉะนั้น The Fool มันก็เลยแปลความหมายถึงความสนุกเฮฮางานเลี้ยงฉลองงานสังสรรค์การทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขและก็เกิดจากความคิดไอเดียพวก The Fool เนี่ยมันจะเป็นพระอาทิตย์มันจะเป็นรูปของคนสนุกสนาน entertain เพราะฉะนั้นตัวเธอเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ใช้เงินที่ตัวเองได้มาเนี่ย entertain ให้กับลูกน้องบริวารสิ่งต่างๆนะครับเธอมี1ดาบ1ไม้เท้าเพราะฉะนั้นการงานของเธอยังขยันนักสู้คิดแล้วก็มีศักดิ์ศรีเพราะไพ่แข็งเนี่ยมันจะเป็นไพ่ศักดิ์ศรีนะครับอย่าง Chariot เนี่ยเขาเรียกไพ่ศักดิ์ศรีเข้มแข็งศักดิ์ศรีคืออะไรพวกศักดิ์ศรีมันก็จะไม่พยายามที่จะเอาความคิดของผู้อื่นนะครับมาหรือถ้าเอาความคิดของผู้อื่นมามันจะให้เกียรติเช่นนะครับเรียกว่าไม่ก๊อปปี้ของเขาโดยเอามาเป็นชื่อเสียงตัวเองโดยตรงแต่จะเอาความสร้างสรรค์แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นเพราะดวงเธอเนี่ยเป็นดวง take care ดวงพูดคุยเพราะฉะนั้นเธอจะมีศักดิ์ศรีอยู่ในตัวเองข้อนี้มันจะดีตรงที่ว่าเธอจะทำอะไรแล้วแต่ เธอจะนึกถึงใจเขาใจเรานะนี่คือการงานแล้วก็ความเข้มแข็งดวงของเธอต้องกับคนรักคนรักเนี่ยสองถ้วยเขาเรียกว่าหุ้นส่วนตัวเราเองคนรักต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันคือพึ่งพาอาศัยได้นะครับก็เรียกว่าขยันทำงานทั้ง7วันนะเพราะว่าเธอได้ไม้เท้ามากกว่า1ใบมี1ไม้เท้า5ไม้เท้าแต่เป็น7วันที่เธอออกแบบชีวิตตัวเองได้เพราะเธอก็มีไพ่รีแลกซ์ไพ่ความสุขเขาเรียกว่าไม่ต้องรีบตื่นไม่ต้องอะไรทำเต็มที่ก็คือใน7วันออกแบบชีวิตตัวเองได้ว่าจะทำช่วงเย็นช่วงมืดช่วงค่ำหรือการวางแผนล่วงหน้าอันนี้คือเธอเลือกเอาความสุขเป็นที่ตั้งแต่ก็ขยันแต่ก็ทำได้ดีนะครับ และอยากรู้เรื่องอะไร
โดนมากเลยค่ะอาจารย์อยากรู้เรื่องสุขภาพอะค่ะ
<laughs> สุขภาพอย่างที่อาจารย์บอก5ไม้เท้า8ถ้วยมันไม่ได้เป็นไพ่ร้ายแรงแต่มันเป็นไพ่น่ารำคาญแต่ตอนนี้เธอเป็นคนแข็งไงพอคนแข็งมันก็คิดฟุ้งซ่านเกินกว่าเหตุเข้าใจป่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นทำอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์เข้าใจผิวแห้งแล้วก็ระคายเคืองง่ายมันจะเหงื่อออกได้ง่ายแม้จะอยู่ในห้องแอร์หรืออะไรแล้วแต่พอมันระคายเคืองปุ๊บมันก็จะเกาเกาปุ๊บมันก็จะเป็นสะเก็ดแผลแล้วมันยิ่งเกาเนี่ยถ้าไม่ตรงจุดบางคนทายานะแต่ยาเนี่ยมันก็คือเหนียวหนืดเพราะว่าครีมไงมันก็เลยยิ่งทำให้คันเข้าไปใหญ่เธอใช้เดาขอโทษใช้ไดเป่าผมไดเป่าผมเปิดในไอเรื่องของความร้อนมันจะมีปรับระดับเย็นนะครับแล้วก็ปานกลางแล้วก็ร้อนใช้ความร้อนไล่
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีความร้อนเนี่ยพอมันอยู่กับผิวเนี่ยมันจะเป็นความฆ่าเชื้อคือใช้ความร้อนผิวมันจะรู้สึกดีขึ้นบางคนเป็นแบบนี้เพราะว่ามันไวต่อการอับชื้นแค่นั้นเองอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียด
หนูถาม
ลองทำอย่างที่อะไรนะจ๊ะ
นะ อาจารย์ คือหนูกลัวเอาที่หนูกลัวตอนนี้คือหนูกลัวเป็นโรคร้ายโรคมะเร็งอะไร
อะไร ก็ที่อาจารย์บอกไงว่าความคิดมันคิดฟุ้งซ่านไป มันฉลาดเกินไงเนี่ยไพ่แข็งไพ่หนึ่ง คนเราฉลาดเกินเนี่ยจำไว้นะมันจะคิดบวกโดยความรู้ของตัวเองมันไปอ่านอะไรมามันก็ไปจำถ้ามันไปใช้ความรู้กับสนุกมันก็ตลกติงต้องเฮฮาเธอมีแต่บางทีมันแข็งไงคนแข็งเนี่ยมันจะคิดด้วยตัวเองแล้วมันจะมั่นใจในตัวเองและบางครั้งไอ้ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันกดดันตัวเองนะ
ใช่
ทำใจให้สบายแต่ดีเธอเลือกมาคุยเธอเลือกมาคุยกับอาจารย์มงคลจริงๆอ่ะคนแข็งอ่ะเลือกคุยกับใครสักคนก็ได้มันจะเป็นระบาย
ใช่ค่ะ
แต่ตัวเธอเองเลือกที่จะคุยกับหมอดูเพราะหมอดูเนี่ยเขามีวิชามีความรู้มีสิ่งต่างๆศาสตร์แล้วเราก็นำความรู้ตรงนี้มาคุยกันเพราะฉะนั้นเธอก็จะเป็นการปลดปล่อยแล้วก็อาจารย์มีความรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้นะอนาคตเป็นงี้นะนี่แล้วก็การทำนายอาจารย์ใช้ไพ่แล้วก็ใช้สิ่งต่างตัวนี้ออกมาเขาได้ไพ่ดีเป็นไงได้ไพ่ร้ายไงเราก็วิเคราะห์มันจะรู้สึกสบายใจ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
แต่แล้วหนูติดหายขาดไหมคะอาจารย์หนูถามตรงๆเลยคือหนูทรมานที่ว่ามันเสียบุคลิกอะไปยืนเกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู
หายขาดสิเพราะเธอมีไพ่ดีห้าไม้เท้าแปดถ้วยคือให้ตรงจุดไงลองไปใช้ก่อนลองทำอย่างที่อาจารย์บอกก่อนค่อยๆอย่าเพิ่งไปกังวลเพราะว่าเธอเจอมา
ไม่ได้
แปดถ้วยกับห้าไม้เท้ามันก็ทำให้ประสาทเสียยิ่งเธอแข็งมันก็คือพยายามมันเรียกว่าซีเรียสอึดอัดเพราะว่าความฉลาดมันก็ช่างสังเกตช่างวิเคราะห์แต่นี่มันระคายเคืองไพ่มีแค่ห้าไม้เท้าแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยก็คือกลางคืนห้าไม้เท้าก็คือความเครียดหรือว่าแปลงเป็นรูปคำพูดก็คือคันนั่นแหละค่อยๆแล้วมันเป็นไพ่ดีหายขาดรับรอง 1000% เพราะเธอไม่มีไพ่ร้ายแรงอะไรแล้ว ไม่มีไพ่ร้ายแรงอะไรแล้วเพราะฉะนั้นค่อย
หนูกลัว หนูกลัวโรคร้ายแค่นั้นนะคะ
ๆก็ความ
อาจารย์รู้ไหมบางทีหนูอะนะความที่เป็นโรคจิตอะหนูชอบเอาไม้โป้ยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะบางทีพอออกมาไม่ดีหนูก็คิดมากอีกอะอุ้ย
อืม อืม อ่า
เป็นอ๋อเป็นโรคอะไรอะเป็นโรคร้ายเหรอ
ถูกต้องจำไว้นะจำไว้นะเธอไปเจอหมอดูดีๆเธอไปเจอดูหมอดูที่มันแบบมันใช้ช่องว่างระหว่างตรงเนี้ยทำมาหากินเนี่ยมันจะไปกันใหญ่มันจะไปกันใหญ่เพราะว่ามันรู้จุดบอดของคนคนเราเวลามีความกลัวเนี่ยอาจารย์เจอนะเจอมาเยอะคนแข็งมากเลยกล้าหาญมากเลยแกร่งไม่เชื่อเรื่องดวงไม่เชื่อเรื่องดวงเลยแข็งอาจารย์ก็ทายไปพอเป็นมุมกลับเขาไปตรวจเป็นมะเร็งปุ๊บกลัวจนตกใจแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ไหนมูเตลูก็จะไปเสียเงินเท่าไหร่ก็จะไปเนี่ยเขาเรียกว่าคนแข็งเวลามันกลัวช็อกสุดมันเป็นมุมกลับอ่อนแอไปเลยเพราะฉะนั้นไปเจอคนดีๆไปเจอคนไม่ดีหลอกหมดตัวหลอกหมดตัวเพราะว่าคนเวลามันกลัวเนี่ยมันไม่เสียดายเงินไม่มีอะไรต่างๆมันสู้หมดมันใจถึงหมดเพราะฉะนั้นทำจิตใจให้สบายอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดเธอเป็นคนที่ดีขึ้นหายขึ้นเพราะไพ่มันแค่5ไม้เท้า8ถ้วยใช้เวลาตอบตัวนี้ประมาณ1เดือนทำอย่างที่อาจารย์บอกมีไดติดกระเป๋าไว้นะครับแล้วเวลามันคันใช้ความร้อนใช้ความร้อนเพราะว่ามันจะเป็นการเกาโดยความร้อนโดยไม่ใช้มือพอใช้มือแล้วโหมันสะเก็ดมันแผลมันจะเกิดเพราะฉะนั้นใช้ความร้อนเป่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
เป่ามันจะใช้ความร้อนไล่ความคันแล้วมันก็เหมือนจะมาหายดีๆพอดีพอปุ๊บคันปุ๊บค่อยใช้ค่อยๆมีพกติดตัวไว้ทุกสถานที่เพราะว่าผิวพรรณเหงื่อมันออกง่ายมันออกได้เวลาแต่เราใช้การเกาโดยแต่อย่าแช่นานเกินไปมันจะแดงมันจะแดงนะค่อยๆใช้เวลาสูตรแล้วก็ทำจิตใจสบายโดยเฉพาะตอนก่อนนอนนะครับอาบน้ำนะครับแล้วก็ใช้วิธีตัวนี้มันจะดีมันช่วยให้เราใช้ความร้อนเกาแทนแล้วมันไม่เกิดแผลและมันจะทำให้หายหายก็คือแปลความหมายว่าพอมันเกิดวิธีนี้คันปุ๊บเราใช้ตัวนี้ค่อยๆไปก่อนถ้าไม่ได้ผลยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะจ๊ะ
ได้ค่ะอาจารย์
ครับผม
อาจารย์มีอะไรดูให้หนูอีกบ้างอะคะ
ตอนนี้เธอไปพักผ่อนพอวันนี้เป็นวันเพราะว่าเธอแข็งเนี่ยคุยกันพอเป็นสังเขปเพราะถ้าเกิดมันกลัวเนี่ยมนุษย์มันมีอยู่แค่นี้เองกลัวแล้วมันพาตัวเองออกทะเลคำว่าออกทะเลคือมันดึงความกลัวดึงอะไรต่างๆมาจนคุยกันแบบฟุ้งซ่านพอหมอดูบางคนก็พยายามโชว์โชว์โชว์ไกลออกไปไม่มีอะไรคือแค่สงบสนุกเฮฮาทำจิตให้สบายแล้วก็วันนี้เป็นวันจากขึ้นปีใหม่ก็ทำดีที่สุดไปสวดมนต์เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเดินทางไปศาลหลักเมืองเพราะว่าวันที่31กับวันที่1เนี่ยเขาจะเปิดให้ช่วงของกลางคืนข้ามคืนนะครับเราก็ใช้สูตรตัวนี้เราเป็นหมอดูเราก็จะไปศาลหลักเมืองที่สนามหลวงนะครับ
ถ้าอาจารย์ดูจาก อะไรน่าเป็นห่วงเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรเก่งประสบความสำเร็จสนุกตลกเครียดเรื่องไร้สาระเข้าใจป่ะ <laughs> เครียดเรื่องไร้สาระแต่เป็นสาระสำหรับเราแต่ไม่ต้องกลัวทุกอย่างมีทางออกแล้ว
ที่อาจารย์ จะได้บ้านอ่ะจริงๆก็หนูก็ซื้อบ้านไว้แล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าหนูจะเริ่มเข้าปีหน้าไงค่ะ
นั่นแหละได้ดีแล้วเธอจะซื้อยังไงเดี๋ยวก็เธอก็ได้อีกเธอเป็น9เหรียญ7เหรียญเพราะว่าดวงพอมันขึ้นอสังหาริมทรัพย์พอขึ้น9เหรียญ7เหรียญไงอสังหาริมทรัพย์ มันได้เงินปุ๊บพอมันซื้อปุ๊บเดี๋ยวมันจะซื้ออีกเพราะว่ามันเป็นการสะสมในเรื่องของเงินทองจริงๆมันสูตรง่ายมนุษย์เนี่ยดูง่ายเลย เขาแต่ละคนในประเทศเนี่ยมันจะคล้ายกันหมดก็คือมาจากธุรกิจเล็กๆก่อนที่เราถนัดพอเราถนัดเราขายเราทำได้ดีเงินมันมามากขึ้นพอเงินมามากขึ้นคนที่ได้เงินตัวนี้จะไปแปลงเป็นที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์ทุกธุรกิจเธอดูดิผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองที่มีธุรกิจใหญ่เข้ามาจากธุรกิจเล็กตรงนี้ก่อนแล้วพอก้าวไปเขาก็จะซื้อที่ตรงนู้นที่ตรงนี้เป็นเขาตรงนั้นนี่แหละเขาเรียกอสังหาริมทรัพย์เธอเป็นดวงก้าวหน้าดวงมีความสุขประสบความสำเร็จเพราะดวงเก่งแล้วก็มีความสนุกเป็น The Fool ไงไอ้พวก The Fool เป็นไพ่ entertain สร้างความสนุกสร้างเสียงหัวเราะเพราะฉะนั้นมันจะมีเสน่ห์มีลูกค้ามาเพราะฉะนั้นมันก็ก้าวธุรกิจที่เธอทำเธอก็มีลูกค้าเยอะแล้วลูกค้าเยอะปุ๊บได้เงินมาจะนำเงินไปไหนก็นำเงินไปบริหารในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินเพราะว่ามนุษย์เนี่ยพอถึงเวลามันกินอิ่มมันมีความสุขมันก็จะเอาความบริหารการเงินที่ดินแหละเพราะฉะนั้นเธอจะก้าวขึ้นไปมีความเจริญรุ่งเรืองนะ
อืมค่ะ
เธอดูอะเบียร์สิงห์ CP สิ่งต่างๆพอถึงเวลาธุรกิจเขาใหญ่เขาก็จะไปซื้อเชียงใหม่บ้างเห็นไหมนั่นแหละคือผู้คนความก้าวหน้าของแต่ละคนแต่ละคนมันก็ขยับเป็นเหมือนกับเดินตามรอยตามกันไปแต่ขึ้นอยู่ว่าใครจะดวงไปถึงไหมแล้วก็ไปไม่ถึงหรือว่าทรัพย์สินใครจะเป็นขนาดใหญ่เท่าไหนเนี่ยของเธอกำลังก้าวไปนะ
แต่ อืมหนูถามอีกเรื่อง หนูต้องไปตรวจสุขภาพอีกรอบนึงไหม
จ้ะ อะไรนะจ๊ะ
หนูต้องไปตรวจสุขภาพอีกรอบไหมคะปีหน้า
มันเป็นดวงความแกร่งอ่ะมันไปทุกปีอยู่แล้ว <laughs> มันไม่ประมาทมันเป็นดวงคนแกร่งเนี่ยเขารอบคอบละเอียดเพราะฉะนั้นเธอมีความรู้จักคำว่าตรวจสุขภาพไปแล้วคนเราเนี่ยมันเหมือนกับคุณเรียนรู้อะไรสมองคุณเรียนรู้อะไรคุณก็จะให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นมันก็คือการตรวจทุกปีอยู่แล้วไม่มีพยานอันตรายนะ
ค่ะ หนูสบายใจแล้วอาจารย์บอกไม่มีโรคร้ายไม่มีโรคมะเร็งหนูก็โอเคแล้ว
ไม่มีไพ่โรคร้ายมันจะเป็นไพ่รุนแรง9ดาบ10ดาบ Hangman The Death Tower จากกรรมพันธุ์จากอะไรสิ่งต่างๆบ้างของเธอมีแค่5 ไม้เท้ากับ8ถ้วยเองยังไม่ขึ้นไพ่ร้ายมากมายคลายความกังวลบางทีคือการคุยกับหมอดูมันดีตรงเนี้ยมันรู้ไพ่แล้วมันคลายจริงๆก็คือปลดล็อกความกลัวของความฟุ้งซ่านของตัวเองแต่เพียงแต่การคุยกับหมอดูเขามีวิธีวิชาไงมันก็เลยยึดมั่นแล้วก็คือจิตก็คือเอาคำทำนายไปให้เกิดความสุขนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
หนูเลยนั่งคุยโทรหาอาจารย์เพราะอะไร
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีก็มีหลายคน
เดี๋ยว
จ้ะมีหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่
จะจำได้ค่ะ
จ้ะ
ที่หนูก่อนที่หนูจะสักลายมืออาจารย์แล้วหนูไปแวะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าบ้านอาจารย์อ่ะ
อืม
แกจำได้ไหมอะภูเก็ตอะค่ะไปกันสองคนกับแฟนนะคะ
โอ้ไปกับสองคนกับแฟน
ใช่อาจารย์ลืมไป
มันเยอะ มันเยอะมากมันเยอะมากมันเยอะมาก
หลาย ใช่
นั่นแหละก็มาอีกมา
ให้อาจารย์อวยพรให้หน่อย ไหมคะ
มาตั้งจิตอธิษฐานนะอาจารย์จะอวยพรเป็นภาษาเลยภาษาคาถาของอาจารย์มงคลที่ลงไทยรัฐลงอะไรในคาถากลางของอาจารย์เลยนะพนมมือนะ
ค่ะ ค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสาตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเถิดสาธุขอให้เป็นปีใหม่เป็นปีที่ดีสำหรับตัวเราและครอบครัวของเราสุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างแคล้วคลาดคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองนะจ๊ะสาธุสาธ
ค่ะอาจารย์
ุ
ตอนใดที่ไม่ดีก็กลับไปหาอาจารย์ก่อนเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากเช่นเดียวกันจ้ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเนาะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นการดูดวงนะกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะไพ่ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ได้ไพ่ดีนะเราก็ถ่ายลงทำ YouTube ให้ดูสำหรับคนที่ร่ำเรียนแล้วก็นะครับไว้ใจอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะไพ่เหล่านี้เป็นการตัวแปรว่าเป็นยังไงได้ไพ่อะไรนำไปศึกษาในการเรียนรู้สำหรับใครที่อยากจะเรียนวิชากับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือนะครับดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยมีความรู้ทางด้านลายมือมา40กว่าปีแล้วไพ่ยิปซีเนี่ย33ปีขึ้นเป็นหมอดูตั้งแต่เด็กชื่อจริงนามสกุลจริงมงคลรอดเที่ยงธรรมฉายาในวงการคือหมอดูไฮโซผ่านทั้งคนชาวบ้านผ่านทั้งคนไฮโซทำรายการทีวีโฮโรไฮโซเชิญไฮโซของบ้านของเมืองมาเป็นแขกรับเชิญในช่องทีวีไดเรกเมื่อหลายสิบปีแล้วนะครับอยู่มานะครับแล้วก็ลองดูพิมพ์คำว่าโฮโรไฮโซใน YouTube ได้แล้วก็มีการนะครับทำแบบบ้านๆนะครับสไตล์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือปัจจุบันอาจารย์เป็นคอลัมนิสต์ของไทยรัฐออนไลน์คมชัดลึกออนไลน์อีจันออนไลน์สยามรัฐออนไลน์นะครับบางกอกทูเดย์หรือในไลน์ทูเดย์หรือพี่เอื้องสาลินีปัญญารชุนนะ TikTok นะครับก็มีนะครับดูดวงออนไลน์นะครับก็ออนไลน์สายมูดูดวง1นาทีกับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและพี่เอื้องสาลินีปัญญารชุนนะครับแล้วก็ 98 FM นะครับ Smile Radio แล้วก็ รายการทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ก็คือรายการพลังแห่งดวงดาวทางช่องมายาฮอสนิว PSI 44 ทุกวันอังคารเวลาเที่ยงกว่าๆก็เปิดชมนะครับหรือว่าย้อนไปนะครับพิมพ์ใน Google ใน Facebook นะครับพิมพ์ชื่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้อาจารย์มงคลก็ใช้วิชาความรู้และประสบการณ์นะครับใครจะติดต่อดูดวงหรือว่าจ้างอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปงานอีเวนต์ต่างๆทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรได้ติดต่อที่เบอร์นี้เลย 0871084664 อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมชื่อจริงนามสกุลจริงและชีวิตจริงเป็นหมอดูมาตั้งแต่เด็กนะครับนั่งโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ครัชดาภิเษกตั้งแต่ปี 2541 นะครับก็คือนะตอนนั้นอาจารย์อายุ 25 นะครับตอนปัจจุบันเนี่ยอายุ 50 จะ 51 แล้วอาจารย์ก็ใช้วิชาความรู้ลงมาใน YouTube ให้คนได้เรียนรู้มีช่องการสอนหรือว่าใครอยากจะมาเรียนกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอาจารย์ไม่ห่วงวิชานำลง YouTube ไม่มีหมอดูคนใดทำแบบนี้แล้วเพราะว่าทุบหม้อข้าวตัวเองเพราะเอาวิชามาสิ่งต่างแต่อาจารย์ไม่สนอาจารย์ไม่คิดอาจารย์มีความสุขในสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นใครอยากจะเรียนใครอยากจะรู้ใครไม่มีเงินก็เรียนรู้ในชีวิตจริงไปใครมีเงินก็มาให้อาจารย์สอนหรืออะไรแล้วแต่อาจารย์ทิ้งเอาไว้เพื่อให้คนได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ชีวิตจากชีวิตจริงอาจารย์ที่มีมาแล้วก็ถ่ายทอดลงไปนะครับผ่านออกวูดดี้ออกคนดังนั่งเคลียร์ออกอะไรแต่มันเป็นไปตามยุคนะแต่ละยุคแต่ละยุคยุคปัจจุบันวัยรุ่นเขาก็ดิ้นรนก็เหมือน 2541 ของอาจารย์อาจารย์ก็ผ่านตรงนั้นมาปัจจุบันเขาก็ active กระตือรือร้นขวนขวายชีวิตสู้กันไปอาจารย์ก็นะครับมีความสุขในการสอนพอถึงเวลาทุกคนก็จะเรียนรู้ชีวิตตัวเองว่าเป็นยังไงมีชื่อเสียงแล้วเป็นไงอาจารย์ on tour ทั่วประเทศมาก่อนได้รับเชิญในห้างนะครับพารากอนเอ็มโพเรียมเอ็มคอเทียเซ็นทรัลโรบินสันนะครับเนี่ยเป็นพันๆครั้งนะครับลองดูกับเครื่องสำอางลังโคมชิเชโดไบโอเติมลอร่าเซ็นทรัลเทรดดิ้งเอลกา พาฟูมบิวตี้รักเอเชียเนี่ยอาจารย์ได้รับเชิญมาเต็มไปหมดนะก็ลองดูเข้ามา Facebook หรือว่าย้อนดูไปปัจจุบันก็เป็นทุกอย่างอิ่มตัวแต่ยังต้องเลี้ยงชีพอยู่เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาร่ำรวยเราไม่ได้เกิดมามีเงินถุงมีเงินถังเราก็สู้ชีวิตเราไม่เอาเปรียบสังคมเราก็พยายามทำดีที่สุดแลกกับชีวิตที่เรามีดำเนินชีวิตใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีประสบการณ์และก็แลกเม็ดเงินเป็นค่าครูนะครับใครพึงพอใจรักเราก็มาหาเรานะครับหรือว่านะครับดูทางออนไลน์ดูดวงทางโทรศัพท์เป็นยังไงประสบการณ์อาจารย์มีมากลายมือส่งลายมือมาทางนะครับทางไลน์นะทักไลน์ ID ของอาจารย์มงคลรอดที่ทำได้นะ 0878285222 นะครับก็ต้องทักบ่อยๆนะบางทีมันโดนปิดกั้นโดนอะไรต่างๆหรือ Facebook Page อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ เฟซบุ๊กอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหรือนะครับ Facebook มงคลรอดเที่ยงธรรมเพราะว่ามันต้องทำกันไว้บางทีปิดกั้นหรือถูกบล็อกถูกอะไรโดนบ่อยเหมือนกันเพราะทำนายดวงเนี่ยบางทีผิดกฎชุมชนเลยต้องมีทั้ง Facebook ทั้งเพจสำรองไว้เพจสำรองก็จะมีอาจารย์มงสักลายมือเศรษฐีอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยลองเข้าไปดูนะก็เลยต้องมีหลายอย่างแต่ก็อาจารย์ทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ได้มีเก่งโลกโซเชียลมากมายก็ใช้ลูกให้ลูกช่วยหรืออะไรแล้วอาจารย์ก็เป็นคนดูแลเพจ Facebook เองนะยังไงก็นะครับว่ากันไปนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับปีใหม่แล้วขอให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกคนเนาะอวยพรที่ท่องคาถาไปก็ให้ทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมประสบความสำเร็จรวมถึงครอบครัวของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและตัวของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกสิ่งทุกอย่างพญานาคพญาครุฑหรือว่าจะประเทศไหนฮ่องกงพม่าเวียดนามหรือแม้กระทั่งของไทยทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ดีประจำบ้านเมืองของแต่ละคน ประชากรของแต่ละคนก็ตัวเราเองนี่แหละขับเคลื่อนการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรามีสิ่งต่างคลายความกลัวคลายความกังวลของบ้านของเมืองก็ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดแล้วก็วัดพระแก้วนะครับวัดนะครับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ดีและทุกศาสนาแหละสอนให้คนเป็นคนดีนะก็วันนี้อาจารย์ขอขอบคุณมากครับปีใหม่ 2567 ขอให้มีสิ่งที่ดีปีมะโรงทองคำฝังเพชรที่อาจารย์ลงในสื่อไทยรัฐลงในสื่อของต่างๆขอบคุณมากครับ